ครับสวัสดีครับบ้านสวนน้องเทียนสวัสดีครับนี้วัน พุธที่สิบเก้าครับ อัปเดตตอนเย็นครับ หลังให้อาหารไก่เสร็จครับ นี่เป็นชั้นลานมหาอุดครับ ครับสองตัวนี้ยังว่างนะครับ สาพายุบวก ลูกสาวตาเพชรครับ ยังว่างอยู่ครับสองตัวนี้ ตัวผู้ทั้งสองครับ อายุพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบได้สี่เดือนครับ ครับ กำลังหล่อเลยครับ ตัวละหกใบแดงครับ อันนี้ก็เป็นแม่เดียวกันครับลูกลูกแม่ลูกสาวตาเพชรเหมือนกันครับแต่ว่าพ่อมันเป็น ลูกมหาอุดครับของนี้ตัวผู้สองตัวตัวเมียสี่ตัวครับ ใกล้จะได้แบ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น สาพายุบวกแม่เบอร์สองครับ อันนี้ก็เป็น ลูกไก่ครับตัวเมียนี่ตัวเมียสามเออ หกเจ็ดตัวครับตัวเมีย พามาดูอีก ชุดครับ นี่ก็เป็น สาพายุ บวกเสือขาวครับ บวกลูกเสือขาว กำลังหล่อกำลังสวยนะครับ อันนี้สาพายุบวกลูกสาวโบวี่ครับ ได้ลูกอยู่ เจ็ดแปดตัวครับเจ็ดแปดตัวครับ นี่ก็เป็นสาพายุแม่เบอร์สองเหมือนกันครับ คอกนี้มันไข่ต่อเนื่องนะครับไข่ยี่สิบห้าใบครับ ไข่ต่อเนื่องเลยครับ นี่เป็น ผมเอามาเมื่อวานนะครับลูก สาพายุครับเดี๋ยวเอามาทำกับมหาอุดครับเอามาจากบ้านตาครับ เอาไปปล่อยไว้ครับหลังหมาจากหมากัด รอบที่แล้วครับ เอาไปปล่อยทิ้งไว้ครับ ไข่ทิ้งชุดแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาทำกับมหาอุดครับลูกสาพายุ เพราะว่าอยู่กับผมลูกสาพายุมันไม่ไม่มีครับ นี่ครับสาพายุ เดี๋ยวเอากลับมาทำกับแม่เบอร์สามกับแม่เบอร์สี่ครับ เพราะลูกแม่เบอร์สี่ก็ไม่เหลือเลยครับ ลูกแม่เบอร์สามก็เหลือคู่เดียวครับ ตัวนี้แม่เบอร์สามครับ นี่ก็เป็นลูกเสือขาวครับทำกับมะ ทำกับสาพายุนะครับแม่นี้ไข่ได้สี่ใบแล้วครับอีกแม่ อีกแม่นี้กกไข่แล้วครับ ได้สิบเอ็ดใบครับมีเชื้อสิบเอ็ดใบนะครับ ตัวนี้เป็น แม่นี่ตัวนี้เป็นแม่เบอร์ เบอร์สิบเอ็ดครับ กับแม่เบอร์สิบสอง แม่นี้ก็ เยอะไม่เห็น ทำกับสาพายุครับมีเชื้อห้าใบครับ ส่วน ลูกโบวี่นี่ก็ไข่ใหม่แล้วครับ ทำกับสาพายุเหมือนเดิมครับ ได้สี่ใบครับ ตอนแรกมันไข่ได้ห้าใบแล้วครับมัน ทำไข่มันแตกครับ ผมเลยไปให้แม่อื่นกกไข่มีเชื้อห้าใบอยู่ครับ อันนี้แม่เบอร์หนึ่งครับเอามาบำรุงกันครับทำเดี๋ยวจะทำกับสาพายุไว้ครับ อันนี้ครับแม่เบอร์หนึ่ง มาขังคอกผสมไว้ก่อนครับเดี๋ยวทำกับสาพายุ ส่วนตัว นี้ลูกมหาอุดครับเจ้าอาคมครับ ทำกับลูกเสือขาวครับเสือขาวแม่เบอร์หนึ่งแล้วก็แม่เบอร์ห้าครับ ยังไม่ไข่ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆครับผมครับ